หลายครั้งที่เราอยากลดน้ำหนัก อยากมีรูปร่างที่เพรียวกระชับ พร้อมไปกับการมีสุขภาพที่ดี และเราได้ทดลองมาหลายวิธี แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะการลดน้ำหนักที่ถูกต้องมิใช่การอดอาหาร แต่จะต้องไปลดที่ไขมันในร่างกาย โดยเน้นการสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อ เพื่อให้กล้ามเนื้อไปช่วย burn ไขมันในร่างกาย การลดน้ำหนักที่ถูกต้องจึงต้องควบคู่ไปกับสารอาหารที่มีประโยชน์ตามหลักโภชนาการ และเน้นการสร้างกล้ามเนื้อโดยเฉพาะ หากเราอยากมีสุขภาพและรูปร่างที่ดี เราจะต้องเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อ ซึ่งทำได้โดยการออกกำลังกาย และทานโปรตีนให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย โปรตีนได้จากอาหารอะไรบ้าง โปรตีนได้จากพืช เช่น ถั่วเหลือง และโปรตีนจากสัตว์ เช่น เนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อปลา นมวัว เพื่อเป็นตัวช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ไอเทมโปร เวย์โปรตีนคุณภาพสูงรสวานิลา พกง่าย ชงง่าย ดื่มง่าย เป็นโปรตีน isolate ที่ร่างกายดูดซึม นำไปใช้งานได้เลย และยังมี บี ซี เอ เอ กรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนที่ช่วยลดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ แอลคานิทีน เพิ่มอัตราการแตกตัวของกรดไขมัน ช่วยให้การนำไขมันไปใช้ได้ง่ายขึ้น แอลกลูตามีน ลดอาการอ่อนล้าของกล้ามเนื้อ เพิ่มความทนทานในการออกกำลังกาย Green Tea Extract เร่งการเผาผลาญไขมัน ช่วยให้การทำงานของกล้ามเนื้อทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไอเทมโปร มี แปด คุณประโยชน์ โปรตีนสูง ดูดซึมเร็ว ไขมันน้อย แคลอรี่ต่ำ สร้างมวลกล้ามเนื้อ เร่งการเผาผลาญไขมัน ฟิตหุ่นให้กระชับ ลดอาการเมื่อยล้าฟื้นตัวเร็ว ออกกำลังกายได้ทนทาน ไอเทมโปร ไอเทมใหม่ของคนรักสุขภาพ และผู้ที่รักการออกกำลังกายไม่ควรพลาด พกติดตัว ดื่มง่าย รสชาติอร่อย หวานน้อย แคลอรี่ต่ำ ไอเทมโปร เวย์โปรตีน isolate ผสานคุณค่า บี ซี เอ เอ และ แอลคาเนทีน เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ผลิตภัณฑ์ใหม่ by อายราแพลเน็ต